บริษัทประกันภัย ตึกนี้ออกแบบก่อสร้างโดยเซอร์อัลเฟรดวอเตอร์เฮาส์นะครับ
อ๋อ
สวยงามมาก เป็นโครง แล้วซ้ายมือ
โล่ง
นี่คือบ้านของลอนดอนเมื่อ 300 กว่าปีที่แล้ว บ้านลอนดอนเป็นบ้านไม้อย่างนี้ timber frame ทุกวันนี้
อืม
ตอนที่ไฟไหม้บ้านหลังนี้ไม่โดนไฟไหม้เพราะนี่คือขอบลอนดอน
ทำหน้าสงสัย ปิ้ว
อันนี้ได้ยังหล่อๆเนี่ยเซ็กซี่เนี่ยโอ้ย
อืม
เดี๋ยวพี่จะไปเคลือบก่อนให้เขา
นี่เป็นตึกสมัยก่อนนี่คือโรงเตี๊ยม
มีหลายเวอร์ชันเลย
นะฮะ วันนี้เขาไม่มีสิทธิ์รื้อนะครับบ้านอย่างนี้ timber frame ตัวนี้คือถนนโฮบอน ทางขวามือ แล้วเราดูตรงซอยเล็กๆ นี่คือเขตที่ฝรั่งเรียกคนที่จบนิติศาสตร์
ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะคะ
จะต้องมาเรียนเนติบัณฑิตของอังกฤษ
มีแฟนคลับรักมากๆเลย
และคนที่เรียนเนติบัณฑิตที่ในอังกฤษ
ตอนนี้ก็รักเยอะแล้ว
คราวนี้ก็มีเยอะแล้วเนี่ยมีเพิ่มอีกเยอะๆเลยขอบคุณค่ะ
มี 4 สำนักสำหรับให้เรียน นี่คือ อันนี้คือสำนักเกรอิน
ดูสิ
หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเรียนเนติบัณฑิตของอังกฤษที่สำนักนี้ แต่ทั้ง4สำนักก็คือเกรอิน
ณเดชน์เซ็น
ด้านขวาคือ Inner Temple กับ
กับมือ
Middle Temple
อืมอืมอืม
เพราะในหนังเรื่อง
วิดีโอเหรอ?